ขอโทษทางเอ่อพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ทางประชาชนทุกคนนะครับที่ลุ้นไปกับเราว่าเราแบบท้องหรือเปล่า เราตั้งครรภ์จริง ๆ หรือเปล่า แล้วแบบอยากจะเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์ อยากจะนั่นจะนี่ต้องสารภาพแล้วกันว่า ว่าเออเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องโกหกครับ สื่อมวลชนหรือเพื่อนๆทุกคนเวลาเจอหน้าเราบอกว่าถามเราว่าเฮ้ยเราท้องกี่เดือนแล้วนะอะไรเงี้ยเราคิดในใจว่าเอ้ยเราเราท้องเหรอวะคือพี่เข้าใจเขาว่าโกหกจนลืมไหมครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่นนท์แบบอยู่คนเดียวได้จริง ๆ ไม่เจ็บเลยสักวันจริงๆเนาะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าอีกมุมหนึ่งแล้วแบบอุ้ยเราโกหกเขาหรือเปล่าเพราะว่าเราก็กินมังสวิรัติด้วยล่าสุดกินทั้งเดือนเดือนที่แล้วเดือนที่เราก็รู้สึกไม่สบายใจ
แค่ไหนที่ต้องทำผิดศีลห้าพี่นนท์ โอ้ย สามเดือนเลยนะ เดือนเลยนะ มังที่กินอ่ะ ที่กินไปช่วยชดใช้ได้ไหม
คิดว่าไม่ เฟิร์นจะบอกเราเหรอว่าเออที่ที่ที่กูไม่กดไลค์มึงเพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบไม่อยากร่วมขบวนการด้วยแล้วกูไม่อยากบาปตรงนั้น เจพิพัฒน์ก็พูดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยก็เลยบอกเพื่อนๆผ่านตรงนี้เลยว่า ขอโทษอีกครั้งนะครับที่ที่เราทำให้ทุกคนผิดหวัง ต้องบอกก่อนว่าที่เราเปิดเผยว่าเราไม่ได้ท้องหรือเราเนี้ย คือผู้ชายที่เราบางทีเราเล็งเขาแล้วบางทีเราคุยกับเขาหรือบางทีเราแบบว่าเขาจะเข้ามาจีบเราจริงๆเขามีข้ออ้างว่าท้องแล้วนี่ พี่มีแฟนแล้วนะ ผมไม่กล้าจีบแล้วนะ คือยากกว่าเดิมมากในการหาแฟน หลังจากนี้เข้ามาได้เลยนะครับใครอยากจีบจีบได้เลยนะครับ ตอนนี้คือโสดจริงๆโสดมากๆโสดสุดๆโสดหลุยรู้ยัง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 
จะโสดหรือจะโสดหรือจะไม่โสดยังไงคะ
คือล่าสุดเนี่ยหนูต้องบอกก่อนเลยนะว่าขอโทษทางเอ่อพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ทางประชาชนทุกคนนะครับที่ลุ้นไปกับเราว่าเราแบบท้องหรือเปล่า เราตั้งครรภ์จริง ๆ หรือเปล่า แล้วแบบอยากจะเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์ อยากจะนั่นจะนี่เราก็ต้องขอโทษนะครับ เราเป็นคนเออเราไม่ได้ตั้งใจจะเอาต้องพูดว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะโกหกแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเราเหมือนเราอยากที่จะอยากให้ทุกคนมีความสุข เพราะว่าเราอยากมีแฟนจริง ๆนะครับ แต่ว่า เราต้องอุ้ยต้องสารภาพแล้วกันว่า ว่าเออเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องโกหกอะครับ
ชี้แจงตรงนี้เลย
ทุกทุกคนดูตกใจไหมครับ คือ อ่ะหนูต้องบอกก่อนว่าบางทีหนูก็เหนื่อย กับการที่หนูต้องลงทั้งสี่ account เลย account ตัวเอง account แฟนทั้ง TikTok และ ไอ จี บางทีเราเหนื่อยมากบางทีหรืออย่างพี่ๆสื่อมวลชนหรือเพื่อนๆทุกคนเวลาเจอหน้าเราบอกว่าถามเราว่าเฮ้ยเราท้องกี่เดือนแล้วนะอะไรเงี้ยเราคิดในใจว่าเอ้ยเราเราท้องเหรอวะคือคือหมายถึงว่า พี่เข้าใจเขาว่าคือหมายถึงว่าเราโกหกจนลืมไหมครับ คือบางทีหนูก็บอกห้าเดือนบ้างอย่างบางสื่อหนูบอกหกเดือนอะไรเงี้ยแล้วบางทีเขาจับโป๊เราว่าเอ๊ะมันทำไมมันเร็วจังเลยเพิ่งสัมภาษณ์เมื่อวานวันนี้หกเดือนแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราเอาพูดตรงๆเลยว่าเหนื่อยมากๆครับ คุยเพื่อนแฟนๆหลายคนคือแบบคือหลายๆคนก็ไม่เชื่อครับว่าว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราโกหกคือเขาก็ยังเชื่ออยู่ว่าเราเราท้องซึ่งอยากจะบอกว่า <laughs> ไม่ได้ท้อง นะครับแล้วก็
ไงเขาแบบรอแล้ว
อยากอุ้มหลานแล้วหลายๆคนก็บอกเฮ้ยเราเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนแบบตัวอย่างที่แบบว่าเราสามารถเป็นผู้ชายท้องได้ เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ในในในนิยายใช่ไหม
อ่าในนิยาย โอโอเมก้า คนแรกของโลก เฮ้ยเราก็เราก็รู้สึกว่า
มันไปถึงขนาดนั้นเราดับฝันเขาแล้ว
คือมันมีคนแท็กมาให้ว่ามีเรามีน้องพีพีที่เป็นโอเมก้าแต่ว่าเรา <laughs> คือเราต้องบอกก่อนว่าเราก็แอบละอายใจนิดนึงนะครับแต่ว่าเราก็เหมือนทุกคนก็มีความสุขอยากจะเลี้ยงหลานแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวชี้แจงเลยแล้วกันเนาะว่า ว่าไม่ได้ท้องไม่ได้มีแฟนยังจับกลับมาสู่จุดเริ่มต้นยังโสดเหมือนเดิมนะครับอะไรเงี้ยก็สามารถจีบได้ประกาศโสดอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้
แล้วคิดยังไงกับคำคอมเมนต์บอกว่าละครเรื่องนี้จบแล้ว
เออต้องบอกก่อนว่า คือ หนูต้องบอกก่อนเลยนะหนูต้องหนูต้องบอกก่อนเลยอันนี้ซีเรียสคือเราไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนั้น คือตอนแรกอะหนูอะหนูไปโรงพยาบาลวันนั้นไม่สบายแล้วคือเหมือนแบบเจ็บคอคอเป็นหนองแล้วก็เหมือนว่าเห็นแบบสองคนข้างๆเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันแล้วเขาแบบอุ๊ยจับแก้มมาเธอหายไวๆนะนั่นนี่แล้วเราไปคนเดียวแล้วคิดในใจว่าเออถ้าเราไม่มีแฟนเร็วๆนี้เราก็ สร้างมือขึ้นมาเองเลยหนูก็ได้ถ่ายมือลงแล้วก็ลงไปใน ไอ จี สรุปคนชอบมากว่าเฮ้ยพี่นนท์มีแฟนแต่หนูลงภาพแบบโป๊ะไงแบบหมายถึงว่าเห็นจับมือแล้วก็เป็นตัวเองจับเองอะไรเงี้ยแล้วหลังจากวันนั้น จนมาถึงวันนี้สามเดือนกว่า ท้องค่ะ
ท้องกี่เดือน ห้าเดือน
เอ่อ ตอนนี้คลอดไปแล้ว ใช่ครับในชักโครก คืออันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วเราก็เหมือนเป็น feel ว่าเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนคนเขา joy กับเราเหมือนคนก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยผู้ชายท้องได้หรออะไรอย่างเงี้ยแบบแบบเขาก็เหมือนแบบอะไรใหม่ๆให้กับสังคมไทย ครับ
แต่สังคมไทยก็ดูจะ enjoy กับสิ่งที่คุณทำ
คือต้องบอกก่อนว่าคนกดไลค์เนี่ยเยอะมากจนเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราอ่านคอมเมนต์บางทีเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่นนท์แบบอยู่คนเดียวได้จริงๆไม่เจ็บเลยสักวันจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอีกมุมนึงแล้วแบบอุ๊ยเราโกหกเขาหรือเปล่าเพราะว่าเราก็กินมังสวิรัติด้วยล่าสุดกินทั้งเดือนเดือนที่แล้วเดือนที่เราก็รู้สึกไม่สบายใจ
ผิดแค่ไหนที่ต้องทำผิดศีลห้าพี่นนท์ สามเดือนเลยนะ สามเดือนเลยนะคุณมังที่กินอ่ะ ที่กินไปช่วยชดใช้ได้ไหม
คิดว่าไม่ แต่ว่าก็หมายถึงว่าเราพอเราอ่านคอมเมนต์แล้วเราเห็นทุกคนแบบกระแสตอบรับทุกคนก็เหมือนแบบเขารู้สึกว่าเขาเครียดมาเยอะแล้วเหมือนเขารู้สึกว่าบางทีเขาชีวิตเขาบางทีเขาเจอนั่นเจอนี่แล้วเขามาเจอเราแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยไปเรื่อยไปเลยน้องๆ Gen Z Gen Z Gen Y Gen อะไรต่างๆก็คือเหมือนว่าทุกคนเหมือนเข้าถึงเราแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอออย่ามีแก่นสารอะไรเยอะชีวิตก็อาจจะเป็น feel ตลกตลกไปมองให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานไปแล้วมองไปว่าเหมือนว่าเออ เหนือธรรมชาติไปเลยอะครับเออเป็นอย่างนั้นใช่
ต้นฉบับอะไรนะ คนไทยพูดไปเรื่อยเขาเรียก
โอ้ยก็
ยกให้เลยนะ
ก็
ดีใจดีต้องดีใจ
ก็วันนั้นวันนั้นไปวันนั้นไปเจอเพื่อนก็เพื่อนก็บอกว่าเออเราก็เหมือนเป็นต้นฉบับเราก็ถามว่าเราดีใจไหม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ถามว่าดีใจไหมก็งงอยู่ครับบางทีก็งงอยู่เพราะว่าเราก็เราพูดไปเรื่อยเหรอครับทุกคนเราก็พูดไปเรื่อยไหมครับ
ไม่ไปเรื่อยหรอก
ความจริงทั้งหมดใช่แต่ว่า
สารตลอดเลยเวลาเราพูด
ใช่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 
การพูดเล่นของเราอย่างเงี้ยมันทำให้แบบชีวิตจริงอะแฟนผู้ชายมันจะเข้ามา
ไม่เข้าครับ คือ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าที่เราเปิดเผยว่าเราไม่ได้ท้องหรือเราเนี้ย คือผู้ชายที่เราบางทีเราเล็งเขาแล้วบางทีเราคุยกับเขาหรือบางทีเราแบบว่าเขาจะเข้ามาจีบเราจริงๆเขามีข้ออ้างว่าท้องแล้วนี่ พี่มีแฟนแล้วนะผมไม่กล้าจีบแล้วนะ คือยากกว่าเดิมมากในการหาแฟนใช่เหมือนเรากักแล้วเหมือนเรากันซีนถูกแล้วกลายเป็นว่าทุกคนก็กลายเป็นว่าคิดว่า ท้องนี่เรามีแฟนนี่ หรือคนที่แบบจะเข้ามาจีบจริงๆอันนี้เป็นคนที่แบบเขาติดต่อมาทางเพื่อนเขาบอกว่าเขาอยากจะจีบมากแต่เขาเห็นว่า เรามีแฟนเขาคิดว่าเรามีจริงๆ
ดาบสองคมเลยนะอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนี้เขาจะเข้ามาได้ไหม
หลังจากนี้เข้ามาได้เลยนะครับใครอยากจีบจีบได้เลยนะครับตอนนี้คือโสดจริงๆโสดมากๆโสดสุดๆโสดหลุยรู้ยัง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 คือไม่อยากจะบอก
แล้วแฟนจริงอะแฟนจริงๆเลย
เอาจริงแล้วหนูไม่ได้โหยหาแฟนเลยนะตอนนี้คือเรารู้สึกว่าถ้าเข้ามาแล้วเขา happy กับเราโอเคแต่ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาแล้วเรารู้สึกเราเป็นทุกข์เราไม่เอาเพราะว่าณตอนนี้งานเราเยอะมากแล้วเหมือนเหมือนหมายถึงว่าเรามีทั้งซีรีส์ด้วยนะครับแล้วก็มีรีวิวสินค้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำทอล์กโชว์ของตัวเองอีกรอบนึง ก็เลยมันมีจุดโฟกัสที่เราอยากจะทำให้มันแบบดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตัวเข้ามาแล้วแบบความความคิดเราต้อง
เราเป็นคนติดแฟนเอาเป็นว่าเราเป็นคนที่เขาอยากทำอะไรเขาอยากขึ้นป่าอยากอยากไปป่าอยากไปเขาอยากกางเต็นท์อยากทำอะไรเราทำได้หมด ใช่
เป็นคนไม่มีเงื่อนไขอะไรกับแฟน
โอ้เงื่อนไขเรื่องผู้ชายอย่าไปมีพี่ถ้ามีเงื่อนไขเรื่องผู้ชายอ่ะไม่ได้เลย คือแฟนไม่หมายถึงว่าแฟนก็เป็นตัวนำเรา ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าอุ๊ยล่าสุดอยากเล่าเรื่องนึงให้ฟังได้ไหมครับแต่เป็นเรื่องพี่อย่าตัดออกอากาศนะหนูขอร้องอันนี้เป็นอันนี้เป็น exclusive เฉพาะกันละกัน คือล่าสุด <laughs> คือล่าสุดแต่เราอ่ะเราไปหาคุณหมอเพราะว่าเหมือนเราอ่ะ เราเจ็บอวัยวะก้นเรา เราก็ไปหาคุณหมอเนาะว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราหาข้อมูลแล้วคือเราต้องบอกก่อนว่าเพื่อนของเราตอนนี้เป็น ChatGPT นะคือเราส่งรูปเอ่อแผลหมายถึงเอาเอาเอาเป็นว่ารูป อ่ารูปที่รูปที่รูปจุดเกิดเหตุนั้นส่งเข้าไปใน ChatGPT สองสองโรคที่เขาเขาวิเคราะห์มาคือหนึ่งฝีคณสูตรสองสองคือ ฤทธิ์สีดวงทเวล อ่าฤทธิ์สีดวงทเวลที่เขาที่เขาที่เขาคิดมาสองอันเราวิตกใจมากฝีคณสูตรนี้คือแบบถ้าเป็นปุ๊บต้องผ่าตัดเท่านั้นหรือถ้าเป็นในส่วนของเอ่อฝีทเวลเนี่ยเราก็ต้องถ้าสมมติมันเลือดออกมาเยอะๆเราก็ต้องผ่าออกเพื่อความปังของเราใช่ไหมครับพอเราไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอส่องส่องส่อง เออ ตูดฉีกนะครับ เฮ้ยเรางงมากว่า เราพยายาม discuss คุณหมอว่าเอ้ยแฟนหนูทำการบ้านหนักมากจริงๆค่ะคุณหมอคุณหมอบอกว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นในส่วนของอุนจิแข็งอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยคือคือไม่สามารถบอกได้เลยว่าคุณนนท์มีแฟนคุณนนท์ไม่ได้มีแฟนอันเนี้ยมันเป็นในส่วนของการแบบ อุนจิแข็งจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราโดนอะไร คือต้องบอกผ่านตรงนี้ว่าคุณหมอยังไม่เชื่อเลยว่าเรามีแฟน
วิทยาศาสตร์ไม่โกหก
ไม่โกหกแต่ว่าเราพยายามที่จะโกหกเขาว่าเรามีแฟนว่าเราแบบเออโดนกระทำชำเรานะ
เสียเซลไหมเสียเซลไหม
เออต้องบอกก่อนว่ามาก อันนี้อย่าออนนะพี่เกรงใจเขา
ไลฟ์สด
โอเค
คอมเมนต์ล่ะเพื่อนๆก็บอกว่าโอ๊ยพี่ใบเฟิร์นบอกว่าเหนื่อยมานานละหรือว่าพี่เบลก็บอกว่าโอ๊ยเหนื่อยละ
คือเฟิร์นนะใบเฟิร์นพูดตลอดเวลาเจอใบเฟิร์นหรืออะไรเงี้ยนางบอกว่าที่ที่เราไม่ที่ที่เฟิร์นไม่คอมเมนต์รูปเราเลยหรือไม่กดไลค์เราเลยคือไม่อยากร่วมกระบวนการด้วย
ไม่อยู่ในไม่อยู่อยู่ในงานนี้
ใช่เฟิร์นจะบอกตลอดว่าเออที่ที่ที่กูไม่กดไลค์มึงเพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบไม่อยากร่วมกระบวนการด้วยแล้วกูไม่อยากบาปตรงนั้น เจพิพัฒน์ก็พูดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยก็เลยบอกเพื่อนๆผ่านตรงนี้เลยว่า ขอโทษอีกครั้งนะครับที่ที่เราทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วขอโอกาสแก้ตัวขอพื้นที่สื่อตรงนี้ให้เราได้ยืนในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไปนะครับอืม
ต่อไปนี้เราวางแผนยังไงบ้างกับคอนเทนต์ของเราจะไม่เห็นรูปเราแล้วไม่เห็นมืออะไรปริศนาปริศนาแล้ว
อาจจะไปเวไหนไปเวไหน
คือต้องต้องเรียนตามตรงว่าไม่ได้คิด คอนเทนต์คอนเทนต์ที่ทำมาก็ไม่ได้คิดหมายถึงว่ามันจะมาเองอะไรเงี้ยใช่ ใช่
หรือว่าคอนเทนต์มันอาจจะเกิดแบบโดยที่เราไม่ได้คาดคิด
ใช่ ใช่บางทีคอนเทนต์มันจะชอบมาตอนที่เราแบบไม่ได้คิดเพราะว่าส่วนใหญ่คอนเทนต์ในช่องหนูที่คนติดตามจะเป็นตัวเราเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีการ fix หรือไม่ได้คิดมาก่อนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นใช่ครับอืม
เรื่องผู้ชายก็บอกได้เลยนะตอนนี้นะว่าเราสามารถ
Welcome
เรียนเชิญ come on baby come on baby ได้เลยนะครับโสดแล้ว
ช่องทางไหนบ้างคะที่สามารถทักมาได้
โอ้ทุกช่องทางได้เลยครับ ไอ จี TikTok หรือว่าจะเมนอะไรเราตามอ่านตลอด
มีสเปคไหมมีสเปคไหมแบบอ่าสเปคอ่า
สเปคก็ครับก็อยากให้ คือเขาแบบหมายถึงว่าถ้าเป็นจริงๆเลยคืออยากอยากให้เขาแบบ เป็นผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษาเราได้เพราะบางทีเรา เราทำทุกอย่างคนเดียวอะครับหมายถึงว่าการทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยเราตัดสินใจเองหมดแล้วเราเป็นลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มีคนที่แบบว่าคอยช่วยเราตัดสินใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นพอใช่ครับ
คนเดียวก่อนเนาะ
โอ้ยคนเดียวก็มาสักคนหนึ่งก่อน
ขอหนึ่งคนหน่อยขอหนึ่งคน
ค่ะ สักคนหนึ่งก่อนค่ะใช่เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ